สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ Toyota Hilux Vigo ค่ะ รถกระบะ สี่ ประตูปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคามิตรภาพค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้เรียกว่าถูกนะคะทุกท่าน รถมีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะ ตามสภาพรถมือสอง เลขทะเบียนสวยนะคะ สีมีเก็บบ้างบางชิ้นบางจุดค่ะ TOYOTA VIGO ปี ศูนย์ห้า คันนี้นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G เป็นตัวท็อปในรุ่นเลยนะคะ ตัวถังสวยค่ะ เดิมบางน็อตไม่ขยับนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ค่ะ ขับขี่ได้ปกติขับดีเลยทีเดียว แต่งโหลดมานิดหน่อยนะคะคันนี้ ภายในสวยสะอาดค่ะ ใช้งานได้ปกติกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงประตูไม่มีรอยแตกนะคะ ยังสวยๆค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท TOYOTA VIGO นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางดอกดี ภายในสวย แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมทค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ หาไปใช้งานกันอยู่คุ้มๆค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลย แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกใจยังไงขอแนะนำให้ท่านติดต่อโทรไปคุย และเข้าไปรับชมตัวรถเพื่อตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำกันเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ